กว่าหลายร้อยปีที่พระพุทธศาสนาได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนในอาณาจักรล้านช้าง สิ่งเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ ยังคงเป็นที่หวาดกลัวของคนโดยทั่วไป ผู้คนยังคงอ่อนข้อให้กับภูตผีปีศาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ ที่ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่สำคัญของการใช้ชีวิตของคนโดยทั่วไป อิทธิพลทางพระพุทธศาสนาได้เผยแพร่เข้ามายังบ้านแสงพาอย่างเข้มข้น ในอดีตได้มีพระธุดงค์จากแดนไกลเดินทางเข้ามายังพื้นที่บ้านแสงพาเพื่อเทศนาสั่งสอนถึงหลักปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ละเลิกการฆ่าสัตว์เพื่อใช้ในการบูชายัญ พร้อมอัญเชิญเหล่าภูตผีนั้นไปสิงสถิตที่หินสี่ก้อนบนภูเขาสูงเพื่อปกปักรักษาพื้นที่ป่าที่เป็นแหล่งต้นน้ำของคนในชุมชน
ที่รักษาขอบเขตพุทธสีมาแห่งนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้นำเจ้าผู้แทนเจ้าอาวาสได้มาบอกกล่าวเจ้าอธิการคือว่ามื้อนี้นั่นเป็นมื้อครบรอบที่ต้องขึ้นไปทำบุญภูส้นทรายหินสี่ก้อนยอดภูส้นทรายพุ้น การเดินทางก็เดินทางขึ้นไปมื้อนี้ก็มีพระสงฆ์ในวัดวัดใหญ่นี้แล้วก็วัดธาตุเนาะรวมกันก็ห้ารูปอีกบ่ายขึ้นไปนะแล้วก็มีญาติโยม ก็ขอให้มีแต่ความสุขสวัสดิภาพอย่าให้มีพยันอันตรายใดๆขอให้มีแต่ความเจริญแล้วก็อย่าให้มีโพยภัยอันใดมาเบียดมาบังก็ขออนุญาตบอกครูบาอาจารย์ได้ รับทราบแล้วก็ได้ประสิทธิ์ประสาทประทานพรให้งานนี้สำเร็จลุล่วงตามประเพณีที่ญาติโยมได้ตั้งใจพัฒนาที่จะส่งเสริมแล้วก็จารีตรักษาวาจาฮีตของประเพณีอันดีงามยาวนานนี้นั่นเถิดสาธุ สำหรับ การขึ้นไปครั้งนี้นะครับเป้าหมายของคือว่าสืบทอดจารีตประเพณีอันดีงามที่สืบทอดมา สามสี่ร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือเป้าหมายของก็คือ มุ่งไปที่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเขา ลูกหลานผู้หนุ่มผู้น้อยที่มาวันนี้นะครับแบ่งกันซอยเอาภาระสัมภาระนี้ขึ้นไปซอยกัน
ในอดีต การเดินทางเพื่อไปทำบุญให้กับภูตผีที่ได้ถูกอัญเชิญไปยังหินสี่ก้อนบนภูเขาสูงนั้น จะต้องเดินทางจากหมู่บ้านแสงพา ข้ามภูแท่แล่ ที่มีความสูงจากระดับพื้นดินกว่า ห้าร้อย เมตร เดินไต่ตามสันเขาเรียบเรื่อยไปจนถึงก่องเบิก เพื่อทำพิธีเบิกป่า ในจุดนี้ผู้นำชุมชนจะทำพิธีขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าเจ้าเขา เพื่อขอเข้าพื้นที่ป่า โดยจะทำการถวายเครื่องเซ่นไหว้เหล้า ยาสูบ ดอกไม้ ธูปเทียน ทุกอย่างจะถูกนับเป็นจำนวนสี่ชิ้น พร้อมกลวยดอกไม้ ถวายตามจำนวนคนที่เข้าร่วมเดินทาง ซึ่งรวมถึงจำนวนของพระสงฆ์ด้วย จากนั้นจึงจะได้ปีนหน้าผาสูงชัน เพื่อขึ้นไปยังยอดภูสวนทราย ผ่านแง่งตากแดดจนถึงหินสี่ก้อน
นี่แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้ขึ้นมากันประมาณเท่านี้ก็ มีพระสงฆ์เจ้าพระไล่มานำ แปดรูป มีวัดแสงพาวัดธาตุและวัดบ้านบอ ได้ขึ้นมาสืบทอดผายัดผาโยมขึ้นมาแล้วก็มีแถวบ้านเราทั้งหญิงทั้งสายก็ยังอีมานำอีกไล่อยู่ ขึ้นมาก็นำมาอีกไล่อยู่ก็ขอให้ เจ้าป่าเจ้าเขา เทวบุตรเทวดาได้ปกปักรักษา ลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่มาเมื่อนี้อย่าให้มีพยานอันตรายใดๆ อันแมลงแมงไม้ต่างๆที่มารบกวนแมลงอันมีพิษก็จะได้มารบกวน การแสวงบุญในครั้งนี้
เมื่อเดินทางขึ้นเขาสูงขึ้น อากาศก็เริ่มเบาบางขึ้นเรื่อยๆ อาการเหนื่อยล้าของคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางขึ้นเขา ก็แสดงความอ่อนล้าให้เห็นกันหลายคน แต่ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นในการเดินทางไปทำบุญในครั้งนี้ จึงเป็นเหมือนแรงผลักที่สำคัญในการเดินทาง จนการเดินทางขึ้นมาถึงยังระนาบสันเขา เรียกว่าแยกก้าวเลี้ยว ซึ่งเส้นทางต่อจากจุดนี้ไปจะเป็นเส้นทางป่าที่ไม่รกทึบมากนัก ความไม่รกทึบของป่านั้น อาจจะดูเหมือนเป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่และผู้ชำนาญทางเท่านั้น หากหลุดจากกลุ่มหรือเดินผิดร่องรอยออกไปแล้ว อาจจะทำให้เราหลงป่าได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากบนภูเขานั้น เป็นป่าที่มีเส้นทางในการเดินที่ไม่ชัดเจนนัก กลุ่มผู้นำชุมชนจึงจำเป็นที่จะต้องตีฆ้องเป็นระยะระยะ ในบริเวณภูสวนทรายนี้ ชาวบ้านจะเก็บใบเมี่ยงที่จะแตกยอดอ่อนในช่วงเดือนมีนาคม และพบมากในพื้นที่ป่าแถบนี้เท่านั้น จากแยกก้าวเลี้ยว ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที ก็มาถึงทางเข้าลานหินสี่ก้อน ปรากฏเห็นเป็นต้นไม้ใหญ่คั่นขวางทางเข้า เมื่อเดินอ้อมพ้นต้นไม้ใหญ่ไป เสมือนเอาร่างกายไปอยู่อีกมิติ ด้านหลังคือต้นไม้ใหญ่ ด้านหน้าคือก้อนหินขนาดใหญ่สี่ก้อน วางเรียงกัน เป็นลักษณะมุมสี่ทิศ เมื่อเข้ามาถึงบริเวณภายใน ต่างคนต่างจับจองพื้นที่พักกางเต็นท์ บางคนก็ผูกเปลกับต้นไม้ บางคนก็สร้างเพิงพักด้วยกิ่งไม้ใบไม้มาปกคลุม เราใช้เวลาเดินทางจากอุทยานมายังหินสี่ก้อนนี้ใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมง ในระยะทาง สาม กิโลเมตรกว่าๆ ใกล้ๆกับบริเวณหินสี่ก้อน เดินลงจากเขาไม่ไกลนัก ก็จะพบกับลำธารน้ำผุดที่ชาวบ้านสามารถนำไปประกอบอาหาร และใช้สำหรับล้างเนื้อล้างตัวได้ เวลาผ่านไปจวนจะค่ำ ผู้นำชุมชนก็ได้ตีฆ้องร้องเรียกให้ชาวบ้านที่เดินทางมาร่วมชุมนุม เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา สวดมนต์ทำวัดเย็น หลังจากนั้นกลุ่มผู้นำชุมชนจึงพากันให้ชาวบ้านที่มาร่วมบุญได้นั่งสมาธิ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ภูตผีที่สิงสถิตอยู่ในบริเวณหินสี่ก้อน จนอันเป็นเสร็จพิธี
หลังจากสวดมนต์นี้แล้วให้นั่งสมาธิประมาณสิบนาทีนะครับโดยการสงบจิตนั่งสมาธิ เพ่งจิตใจไปขอบคุณเทวบุตรเทวดา ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาที่ให้ต้นน้ำลำธารนี้ไหลไปสู่หมู่บ้านเขาหล่อเลี้ยงหมู่บ้านเขาตั้งแต่อดีตมาถึงมาถึงปัจจุบัน
พระภิกษุสงฆ์จะขึ้นไปนั่งบนก้อนหินก้อนหนึ่ง ซึ่งด้านบนมีลักษณะแบนเรียบ สามารถทำการนั่งเทศนาชาวบ้านได้ ในยามเช้าที่แสงตะวันไม่อาจส่องมาถึง หลายคนที่ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาทำความสะอาดร่างกาย แม่ครัวก็เตรียมอาหาร นึ่งข้าวเพื่อใส่บาตรตอนเช้า การใส่บาตรในป่าเขาที่เรียบง่ายที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธา ผู้นำชุมชนพากล่าวคำถวายข้าวแด่พระสงฆ์ ชาวบ้านต่างก็ทยอยกันมาใส่บาตร พระสงฆ์ก็ได้ให้ศีลให้พร ให้ชาวบ้านได้พบแต่ความสุขความเจริญ เมื่อทุกคนทานข้าวเสร็จ พระสงฆ์ก็ได้ขึ้นไปนั่งบนหินก้อนหนึ่ง เพื่อทำการเทศนาธรรมให้แก่ชาวบ้าน ชาวบ้านเองต่างก็ล้อมวงเข้ามานั่งฟังอย่างตั้งใจ เป็นภาพของความอบอุ่นในวิถีวัฒนธรรมชุมชนที่ชาวบ้านแสงผานั้นได้พยายามเก็บรักษาไว้มายาวนาน การเรียนรู้ขนบประเพณีของหมู่บ้านของคนรุ่นเก่าถ่ายทอดไปสู่คนรุ่นใหม่ การเข้ามาสัมผัสวิถีวัฒนธรรมชุมชนอย่างมีส่วนร่วม ด้วยคนรุ่นต่างๆมาถ่ายทอดสู่กัน ด้วยความงดงามในวัฒนธรรม เราเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยใจเบิกบาน ขากลับก็ได้เรียนรู้ถึงสมุนไพรต่างๆที่มีบนภูสวนทราย เรียนรู้การหาน้ำจากต้นไผ่ เป็นประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ไม่สามารถหาเรียนรู้ได้จากที่ไหน วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนี้จะถูกบันทึกไว้ในความทรงจำของลูกหลานชาวบ้านแสงพา สืบไว้ในสามัญสำนึกตลอดไป